เรียบร้อยครับ ได้คลิปอยู่แล้วครับ ทีมงานของเราเบลเลอร์ครับทุกคน ว่าถนนมัน
เอ็มน่ะมันเนี่ยเลยอ่ะ
ตอนนี้เราขึ้น ไปสู่ กำแพงหิน โมอาย นะครับ ดูก้อนหินก้อนนี้ อุ้ย มีคนมาแวะตัวเลยตรงนี้ครับดู
พระเจ้าจอร์จ
นี่ ไว้แล้วครับไอเชี่ยสีชมพูครับ
ขนาดเลย
ดีขนาด นี่ ซ้ายขวาของเรา อุ้ย อันนี้ขอไม่รองเท้านารีนะครับ ความคิดเห็นของคุณเป็นไงครับ
โมอายขับเคลื่อนด้วยความแค้น
อีกครับ <laughs> อีกครับ นี่ ดูครับ
ดูโมอายนะครับ รูปปั้นโมอาย ที่เป็นโมอาย ชนิดหินนะครับ
นี่เหรอ ตีนนี่ ตอนนี้เรามาสำรวจอู้ดูนะครับ ให้ถึงแน่ของดอกเอื้องนี่ เต็มครับ เนาะนี่คือรอยแปะกิน ใบมันนะครับนี่ ฮะ แปะกินใบกล้วย อุ้ยเจอคริกเก็ต ครับโมไอดูโมไอดีกว่า
หินชั้นครับ
นี่คือ หินที่แผ่นแบบไม่มีใครตัดนะครับแต่ว่าเหมือนกับการ ตัดด้วยอะไรบางอย่าง นี่ครับ มันกระโดดตัดอะไรบางอย่าง
ไปดูด้านนี้
ฮะ
ด้านนี้ ดูใบนะครับ
นี่คือรองเท้านารีแบบ อยู่ในป่าลึกครับ
นี่ครับเรามาดูโมอายได้เลยครับ
เจอโมไอ นี่ ก้อนหินโมไอ
จริงๆแล้วประวัติโมอาย โมอายเป็น รูปปั้นเก่าแก่นะครับสมัยโบราณ ก็จะมีขนาดส่วนหัวนะครับ ก็จะเป็น หัวครับ ลำตัวครับ สำหรับใครที่ ไม่รู้นะครับว่าด้านล่างเป็นยังไงเดี๋ยว ก็จินตนาการเอาเองครับ
ใครที่อยากมาตรงนี้ติดตามที่แฟนเพจได้เลยนะครับ
ผมอยากให้ผม request แล้วก็ คอมเมนต์ใต้โพสต์ครับเดี๋ยวผมทำให้
ตอนนี้เราจะไปดูกำแพงของกำแพงหินนะครับ
ครับ
กำแพงหินตรงนั้นครับ
ตรงนะครับ
เราจะพาทุกคนไปดูตรงนั้นนะครับ
ตรงไปเลย
ไป let's go
ตรงก่อน นี่นะครับกำแพงหิน ก็จะเป็นแบบนี้ครับ กำแพงหินก่อตัวด้วยธรรมชาติครับ นี่ก็จะเป็น
ดูนะครับ
หินที่ผ่านกระบวนการ
กัดเซาะของน้ำนะครับ
กัดเซาะครับ ผม
เท่มากเลยครับทุกคน อู้นี่อันนี้คืออะไรครับ นี่ครับนี่ครับทุกคน
ผู้เฝ้าประตู
ดู เหมือนกับคนเหมือนกับลิงอะฟูเหมือนกับลิงหัวแน่ออกจาก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ลิงกับก่อย
มันยอดมาก
อันนี้เป็นก่อยอันนี้เป็นลิงครับ <laughs> นี่ ที่ครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ เราต้องเดินหน้าต่อไป อุ้ยก้อนหินก้อนนี้เหมือนกับใครมายกไว้ตรงนี้นะครับ ดู
งอนไก่ โอ้งามดีนะครับ มีความแปลกประหลาดเอามาดูมาดู
ดูแล้วครับ
มาดูดอกนี่แบบ มีหนอนแบบ
<laughs>
เหมือนกับ
ก่อยครับ
หงอนไก่หรือว่าอะไรอย่างสักอย่าง
นี่ครับนี่
อาจจะเป็นหงอนพญานาคก็ได้
อุ้ยเท่ครับเท่ครับ
มีเยอะแล้วเนี่ยนี่
ละ
สมกับที่ได้ชื่อว่าดอยกองหินนะครับ
เป็นแต่หินครับ ดู เป็นแต่ก้อนหินครับ